สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าๆนะคะ เราก็จะพามาดูต้นบอนสีนะคะ ไม้ประดับไม้มงคลที่เราเพาะย้ายกระถางเขาแล้วนะคะ นี่เราจะมาดูเห็นไหมคะ เราย้ายกระถางเพียงหนึ่งอาทิตย์รากเขาก็จะติดแล้วนะคะ รากเขาเดินเห็นแบบนี้เลยชัดๆแบบนี้ ไม้ด่างไม้ประดับไม้มงคลแบบนี้นะคะ มาปลูกกันง่ายๆค่ะ นี่สีสดนะคะ แล้วก็อย่าให้น้ำเขาเยอะเนาะ ชุ่มเกินไปเดี๋ยวเขาจะชื้นนะคะ เทคนิคการปลูกบอนสีง่ายๆนะคะ ใครๆก็ปลูกได้นะคะ ปลูกแล้วจะสีใบสวยใบสดอีกทีหนึ่งก็มาอันนี้กันนะคะ นี่แตกกอไหมอย่างนี้นะคะ อันนี้ใบใบที่เขาเพิ่งติดรากแล้วก็เพิ่งออกมาเป็นใบใหม่แบบนี้นะคะ ตอนแรกก็จะอยู่ตรงนี้นิดนึงเนาะ ตอนนี้เขาก็จะทอดใบสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราปลูกง่ายๆที่ระเบียงหลังห้องของเรานะคะ นี่กระถางนี้ก็จะเป็นใหญ่นะคะ เราปลูกเพิ่งใส่กระถางใหญ่นะคะ นี่บอนสีต้นนี้เขาจะกำลังสามใบนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะแตกหน่อรอบๆต้นแม่ให้เราได้เท่าไหร่นะคะ นี่มาปลูกบอนสีด้วยกันค่ะเราก็จะบำรุงเป็นบางช่วงขณะเนาะ เติมปุ๋ยคอกโรยรอบๆ หรือใครสะดวกใส่นมสดได้นะคะ ผสมน้ำเปล่าเนาะ แล้วก็ไข่เรานะคะ ไข่หนึ่งฟองผสมน้ำเปล่านะคะ สิบลิตร แล้วก็ลดให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกออื่นกันค่ะ อันนี้จะเป็นกอต้นแม่ที่เราแยกนะคะ เห็นไหมคะ รากเขาก็จะเดินเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นต้นกอแม่ที่เราแยกเขาเนาะ เขาจะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ลากต้นแม่เขามาอยู่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกอที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเขาเราแยกออกให้เหลือสองต้นนะคะ เพื่อไม่แออัดเนาะ นี่ อันนี้เขาก็กำลังแตกใบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกบอนสีให้สวยๆนะคะ นี่ค่ะ เรามาปลูกบอนสีด้วยกันนะคะ